เขาไปอินสตาแกรมไป YouTube ไป TikTok แล้วโอ
ไหนน้ำมัน้มีไหมโอ้
ย
เอาไล่ไล่ไล่อีกทีดิ ไล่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  นี่ทำเบรกครับ มอไซค์ก็ทำครับโอ้ย แน่นไหม
เริ่มแล้ว
ฮะ
เริ่มแน่นแล้ว
เริ่มแน่นแล้วบ่
แน่นแล้ว
แน่นแล้วบ่ไหนดูนะ
เริ่มแล้ว
ยังไม่ได้หรอก
ครับ
อีก
เริ่มแล้ว เนี่ย
ลองเอามืออุดดูดิอยู่ไหม
2P
ไม่อีกไล่ไป
เนี่ยดู
ไล่ไล่ไปอีก ไหน มันไม่อยู่
เย้
เริ่มแน่นแล้วอีกทีหนึ่งดิ
มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่รถยนต์นะ
ได้เหมือนกันเอาไล่
ลักษณะคล้ายกัน
เดี๋ยวผมบีบให้บีบแล้วเหยียบแล้วเบาๆเลย เปิดไป พอล็อก มันอยู่ที่คนไล่เอ้ยคนย้ำเนี่ยคนเหยียบ เอาเหยียบ เปิดนิดเดียวเลยจับสองมือแม่มันจะได้ไหมเนี่ย ล็อกเดี๋ยว เปิด อย่าเปิดเยอะเดี๋ยวเปิด ล็อกเติมน้ำมันน้ำมันยังมีอยู่ เติมอีกหน่อย เติมน้ำมันอีกหน่อยช้าๆใจเย็น คนแก่แล้วมือสั่นมือจะสั่นไหมเฮ้ย โอ้ย
มือไม่เท่าไหร่
พอ
มือสั่นไม่เท่าไหร่หรอกตามองไม่เห็น
ตามองไม่เห็นอีก <laughs> หนักเลย เอาเปิด ล็อกโอ้ไม่ได้เอาสายลมมาใส่เดี๋ยว เปิด ล็อก เดี๋ยวอีกทีหนึ่งเปิด ล็อก พอแล้วได้แล้ว เนี่ยได้ลองมาบีบดูดิ เนี่ยกับไปออนไลน์เมื่อกี้กับผมไล่
โอ้
แน่มาบีบดูอ่ะอ้าวจริงมันอยู่ที่คนย้ำจริงอ่ะลองบีบดูดิ
มันอยู่ที่หุ่นคนทำอ่ะ
ไม่อยู่ มันอยู่ที่คนย้ำเบรกอ่ะอ้าวเนี่ยเห็นไม่ได้เลยเนี่ยเห็นไหม
เห็นไหม
ไล่ไม่ได้เมื่อกี้น่ะเอ๊
อยู่ที่
ตอนนี้ได้แล้วอย่าไปเทน้ำอย่างนั้นเดี๋ยวเข้านั่นเททำไม เข้าไปยังอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่อย่าเพิ่งไปล้างมันใส่นั่นก่อนใส่ฝาก่อน
เดี๋ยว
กรอบฝาเอ้ยเติมน้ำมันเต็มแล้วประกอบฝาไป
เต็มแล้วนะ
เติมไปเต็มเลยประกอบฝาไป
พอแล้วนะ
พอแล้วบ่
ดูอ่ะ
ไหนดูน้ำมัน
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ใส่ไปอีกก็สูงอีก
ใส่ไปได้แล้วเอามือกดให้มันมิดครับนั่นแหละกดไป ข้างนอกอย่าไปถอดดิอย่าถอดทำไมข้างนอกถูกแล้ววางงั้น กดให้มิดไว้ นั่นแหละ ช้าดิโอ้ ถูกข้างไหม จะมาห่วงสีรถอีกน่าจะราดแต่แรก แต่ว่าถอดหลายครั้งเนี่ยถึงรู้ว่าต้องใส่อย่างนี้ไม่ธรรมดาว่ะ
น็อตมันอยู่แล้ว
โอ้มีสายรัดอีก ไหน เอ้ยผมดับไหน ลุงป๋องบอกงั้นอ่ะป๋องก็บอกผมดับไหน ทำเบรกครับทำเบรก เอาอยู่ที่คนย้ำจริงๆนะย้ำผมย้ำแป๊บเดียวได้ไหม
ใช่ ก็ถูกแล้ว
คนย้ำไม่รู้จังหวะมันไม่รู้จะบอกยังไง
มันสอนกันไม่ได้ตัวนี้มันต้องเรียนรู้เอาเอง
เอามือหมุนก่อนอย่าเพิ่งใส่ข้อต่ออย่าเพิ่งใส่ตัวนั้นไม่เอานี่หมุนก่อนนั่นแหละแค่นั้นแหละ หมุนสองอันเลยทางนู้นด้วยพอ อย่าเพิ่งใส่ไอ้กวงต่อ
มันต้อง
เอาน้ำมาราดก่อนเดี๋ยวตัวสีมันถลอก โอเคเนี่ยครับนั่นแหละ โอเคพอแล้ว อย่าไปชี้ตรงกลางไหม
มัน
ไม่ต้องตีด้วยเอามือกดเอาพอแล้ว
ดูอ่ะมองไม่เห็นแล้วนี่
เอามือกดหมุนแล้วกด หมุนแล้วกดไปโอ้ย
เห็นไหม
มองไม่เห็นช่างดับแล้ว
ตาย
โอ้
ต้องไปหัดตัดต่อแล้ว
ดีแต่ทำไม มีคนรวยแต่ว่า แต่คนตัดต่อทำไมผมไม่ตัดต่อผมถ่ายเลย
ต้องไปตัดต่อ
ไม่ถ้าภาคอะมีคนดูอยู่แต่ผมไม่ภาคไงถ้าภาคอย่างเงี้ยมีคนดู ให้ไก่ถ่ายเมื่อวานแม่งโหมือสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยใครจะไปดูอย่างนั้นอะ
โอ
ต้องมือต้องนิ่งๆเนี่ยแล้วถ่ายคลิปอะ
้
เล่นหมุนจนแบบโอ้
ก็มันมีตัวนั้นอยู่ตัวกันสะเทือน
ผม ไม่ได้ซื้อมาไง
ไม่ใช่มันอยู่ในเครื่องอ่ะ
ทุกวันเขาเลิก มีด้วยเหรอ่
นี มันมี
อ้าวไม่รู้เลยอยู่ตรงไหน
อยู่ในตรงวิดีโออ่ะ
ไม่รู้เลย
แล้วมันจะมีข้างบน
โอ
เป็น้จุดเป็นจุดอ่ะเลื่อนหาดูมันกันสะเทือนเสร็จแล้วก็ตั้งเวลาถ่ายรูป1
นี่นะ
2 3 นาที
ผมอันนี้ไม่รู้เลยไม่เคยทำเลยเนี่ย
10 นาที
มีใครบอก เรามือนิ่งจนอ่ะ
กันกระแทกแล้วมันมีอะไรนะไอ้ถ่ายรูปแบบ AI
ทำไมเขาไม่บอกผมเขาไม่รู้ผมถ่ายอย่างนี้ตลอด
ถ่ายรูปแบบ AI อ่ะ
เป็นเบรกเป็นเบรก
ไปช่อง AI ปุ๊บมันจะบอกเราเลยมันจะทำให้เราทั้งหมดเลย
ไม่รู้หรอกครับ ไม่ได้หาเลย
ตายเลย
ต้องตัดต่อไม่ได้เรียนอันนี้ ไม่ได้เรียนมา
แล้วแกอยากดูว่าตัดต่อเป็นยังไงก็เปิด YouTube แล้วก็
ไม่ ทุกวันเขาเลิกตัดต่อแล้ว ตัดต่อมันล้าสมัยครับ มาไงไปงั้นอ่ะ คือไม่ต้องไปตัดหรอกตัดต่อมันล้าสมัยแล้วทุกวันนี้
แย่กับยิ้มกัน ไอ้ดอกนี้ไว้ไหน
ไว้ในกระป๋องมันที่เดิมอ่ะเกี้ย เป็นเบรกเป็นเบรกโอ้ไล่ลมเบรกครับ เปลี่ยนดิสเบรกใหม่เดี๋ยวลืมกุญแจเนี่ยโอ้ลืมกุญแจช่าง เนี่ยลืมกุญแจครับ เดี๋ยวหล่นหายลืมเอากุญแจก่อนเดี๋ยวลืมอีกนั่นน่ะ วันนั้นหายไปตัวหนึ่งแล้ว
เอาไหม
อ๋อทิ้งแล้ว
เอาตัวนี้ไว้ใช้ไหม
ไม่เอาแล้วไป แปดไม่อยากได้หรอก
อยากได้แต่ก็ได้ไม่เยอะ ของช่างแอร์เลิกทำปุ๊บ
มี ใช่หรอกเจไม่อยากได้ พ่นสีพ่นสี เร็วๆหน่อยเฮียแหม กลางวันไม่ทำงานเพิ่งมาทำเมื่อกี้
ทำเร็วก็300ใช่ไหมไก่ ทำเร็วก็300ทำช้าก็300ใช่ไหมต่อวัน
<laughs>
เราต้องบอกนี้
นี่เปลี่ยนดิสเบรกครับ เบรกไว้เช้าไปแล้ว
ทำเร็วก็300
โอ้ทนจริงๆหน้าเว็บเนี่ย ตั้งนานแล้วชีวิต
ทำทั้งเดือน
พ่นสีกันชนครับ ว้าวแจ๋วเลย ลอกแผ่นออกบนพื้นละ เดี๋ยวคอยก่อน มันถ้าขนาดนี้โฆษณาไม่เข้าต้องอีกสัก1 นาที ตรงนี้ก็โปละตรงนี้ลอกด้วยครับโซ่สองข้างเลยโอ้ลืมสายลมไปเช้าเนี่ย เช้าซื้อสายลมมาครับ เดี๋ยวจะเอาไปทำเครื่อง ถอดยางหน่อย ลองเบรกลองเบรก เจ๋วเลยบอกแล้วอยู่คนไล่ลม
อยู่ที่คนไล่ลมอยู่ที่หู
อ้าวจริงๆไม่ใช่ดูถูกนี่เรื่องจริงครับ เครื่องถอดยางครับ รั่วรั่วแล้วรั่วอีก เปลี่ยนตรงไหนอีกทีนะโอ้ เอาเปลี่ยนตัวนี้ดีกว่า เบอร์ 8ได้ไหม ซ่อมลิฟต์ก่อน เสียงอะไรวะ โอ้ มีเสียงรถเข้าอีก 4434 ฟอร์ดครับ จอด ต้องถอดยาง เดี๋ยวซ่อมหน่อย สายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสู้ตัวเก่าไม่ได้ตัวเก่าดีกว่า เก่าไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ เปลี่ยนสายลมครับ ต่อหลายรอบแล้วโอ้ไม่ไหวเดี๋ยวถอดออกดีกว่า เอานี้ใส่ตัวเดียวน่าจะจบ ถอดออก ไปต่อแล้วต่ออีกต่อแล้วต่ออีก โอเคครับ นี่